เมื่อก่อนอ่ะยิปเป็นคนที่ เคยพูดว่าฉันจะไม่แต่งงานเลยในชีวิตนี้
อืม
ไม่แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีแฟนมีความสัมพันธ์อะไรมาก็หลายคนแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดแบบ
ครับ อืม อืม
ได้เจอความรักที่ดีก็ไม่ได้อยากแต่งงานหรอกก็แค่คงแบบมีแฟนต่อไปอยู่ด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งมาเจอนิกมันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบคนเนี้ยมันเคยเจอกันมาก่อนอะ
ครับ ครับ อืม
เออแล้วฝ่ายเขาก็เป็นเช่นกันอืมคือทั้งสองคนก็คือรู้สึกเลยว่าแบบ
อืม
ฉันจะแต่งงานกับคนนี้
เหรอ
ใช่แล้วเขาก็เป็นคนแบบยิบนะเขาเป็นคนเหมือนแบบ ไม่อยากแต่งงานเลยคือเขาเคยมีความสัมพันธ์ที่ toxic กับผู้หญิงมาตลอดเขาก็เลยเหมือนแบบชาตินี้จะไม่แต่งงานหรอก
อืม บางคนจะบอกว่าช่วงเจอกันใหม่ๆอ่ะไอ้พวก honeymoon period อ่ะแบบโอ้โหมันจะแบบ in love กันมากตอนนั้นเรากังวลไหมว่าแบบเอ๊ะเราเป็นอย่างนี้เพราะว่าแบบ
อืม
มันแบบช่วงข้าวใหม่ปลามันหรือเปล่าที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ผสมบ้างนะพี่แต่ตอนนั้นมันค่อนข้างมั่นใจมากว่าคราวเนี้ยไม่เหมือนคราวอื่นเพราะว่ายิปอะมี
อืม
honeymoon period กับคนอื่นมาเยอะ
อื
<laughs> แต่ว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ
ม
มันฉีกไปเลยอะมันเหมือนจิ๊กซอว์ทุกอย่างมันลงล็อกอะค่ะความชอบแบบทัศนคติอยู่ด้วยแล้วมันแบบสบายใจมันดีไปหมดเลยอะ
อืม